สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ กับช่อง PratanLand Channel นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการ MotoGP ให้ทุกๆท่านได้ทราบนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับ หลายๆท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นวันแรกของการ test drive นะครับหรือการทดสอบรถเนี่ย เป็นวันแรกนะครับที่สนามเซปัง circuit นะครับประเทศมาเลเซียเนาะ ก็ต้องบอกได้เลยว่า วันนี้นะครับ 1 วันพันเหตุการณ์จริงๆ เพิ่งเป็นวันแรกของการทดสอบรถของปี 2025 นะครับ แต่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายจากทางญี่ปุ่นที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดนะครับ rookie 3 ท่านที่เพิ่งขึ้นมาในรุ่น MotoGP ใครทำเวลาได้มากที่สุดนะครับ และรวมไปถึง คุณก้องสมเกียรตินะครับว่าผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับ นอกจากนี้นะครับประเด็นสุดท้ายแค่เปิดวันแรกของการทดสอบรถเนี่ย ก็มีนักแข่ง ที่จะต้องถอนตัวไปนะครับถึง 3 รายด้วยกันนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นทั้งหมดนี้ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปทุกๆวันนั่นเองครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข่าวการทดสอบรถนะครับ หรือการ test drive ของ MotoGP 2025 นะครับผมก็มีการ เปิดไปเป็นที่เรียบร้อย มีการทดสอบรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยสนามแรกที่ทำการทดสอบรถเนี่ยก็เขาเลือกเป็นที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ต่อเนื่องจากงาน shakedown นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบรถเลย จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 วันนะครับ มีวันที่ 5 วันที่ 6 และวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกของการทดสอบนักแข่งทุกท่านลงทดสอบหมดนะครับ ครบหมดเลย แต่มีหนึ่งค่ายนะครับที่ อย่างที่หลาย ๆ คลิป แล้วก็รวมถึงคลิปที่เปิดตัวรถเข้าไปเนี่ย ผมก็ได้พูดนะครับว่า ปีนี้เนี่ยค่ายนี้น่าจับตามองเนื่องด้วยจากอาจจะมีการ ยกระดับในเครื่องยนต์นะครับ รวมไปถึงนักแข่งเนี่ย มีดีกรีที่เขาเคยเป็นแชมป์โลกใน MotoGP มาด้วยนะครับ อย่างค่ายยามาฮ่านั่นเองครับ ยามาฮ่านะครับวันนี้ทำเวลาได้เร็วที่สุดและคนที่ขับนะ นั่นก็คือฟาบิโอ ควาตาโรนะครับ หมายเลข 20 นะครับ เขากดเวลานะครับทำเวลาไปได้เร็วที่สุดเนี่ยในวันแรกเนี่ยอยู่ที่ 1 นาที 57.555 นะครับ โอ้ไวนะ ถือว่า เอาเรื่องนะครับ เพราะว่าตอน shakedown เนี่ยเขาก็ทำเวลาได้ดีที่สุดนะครับ แล้วพอมาทดสอบรถเขาก็ทำเวลาได้ดีที่สุดเหมือนกันนะฮะ อันดับที่ 2 นะครับ ก็ หลาย ๆ ท่านน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ เขาก็กวาดแชมป์มามากมายเนาะแล้วปีนี้เขาก็ย้ายขึ้นมาขับให้กับทีมโรงงานนะครับ อย่างพี่มาร์ค มาเกรส MM93 นั่นเองนะฮะเขาทำเวลามาเป็นอันดับที่2นะครับ ก็มีลุ้นนะผมว่าปีนี้พี่มาร์ค มาเกรสมีลุ้นที่จะ คว้าแชมป์เพิ่มอีก1สมัยหรือเปล่านะครับก็ต้องรอชมรอดูกันนะครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับเป็นเวลาทั้งหมดเลยนะครับ ว่าใครทำเวลาได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ก็โดยรวมทางค่ายของดูคาตินะครับยังทำผลงานได้ดีและมีความเร็วต่อเนื่องนะครับสำหรับค่ายของดูคาตินะ ก็ยังถือว่า performance ของรถนะครับที่ยังอาจจะ เร็วกว่าเนาะอาจจะไม่ต้องเขาอาจจะปรับปรุงอะไรไม่เยอะแล้วก็รถเขาก็แรงอยู่แล้วนะครับในยุคนี้เนาะก็ต้องปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับก็ไล่ลงมาก็จะเห็นมีดูคาตินะครับมีตามมาอาจจะเป็นอาพิเลียบ้างนะครับ อันเนี้ยก็สามารถดูเวลากันได้นะครับประเด็นที่2นะครับที่จะมาพูดคุยกันนั่นก็คือ3 rookie นะครับที่ใครทำเวลาได้ดีที่สุดนะครับ วันนี้นะครับสำหรับ rookie ที่ทำผลงานกดเวลาทำเวลาได้ดีที่สุด ได้แก่ เฟอร์มินอาเดแกนะครับเพราะว่าทำเวลาเนี่ยอยู่อันดับที่4นะครับ1นาที58นะครับ โอ้ถือว่า น่าจับตามองเนาะเฟอร์มินอาริแกนะครับแล้วก็ลงมาก็จะเป็นในส่วนของไอโอกุระนะครับอาจจะอยู่ประมาณกลางๆตารางนะครับแล้วก็ ในส่วนของคุณก้องสมเกียรติจันทาของเรานะครับ นักบิดไทยในประวัติศาสตร์นะ ก็ก้องนะครับทำเวลา เร็วที่สุดนะครับรั้งอันดับที่21นะครับตอนนี้เนาะ ก็ก้องทำเวลายังอยู่ในระดับ2นาทีจุด0299นะครับตอนนี้กล้องก็ยังอยู่ก็อาจจะให้เวลากล้องสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยอาจจะ ตัวรถด้วยนะครับที่เป็น Honda เนาะแล้วก็ในเรื่องของความเคยชินความคุ้นชินกับระบบรถต่างๆเนี่ยยังไงเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กล้องต่อไปนะครับผมสู้ๆนะครับกล้อง มาถึงใน ส่วนสุดท้ายนะครับที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับว่าแค่สนามแรกก็ เอาตั้งแต่หัววันนะครับ ก็การทดสอบรถ ก่อนเปิดฤดูกาล MotoGP 2025 ในวันแรกนี้ มีนักแข่งที่จะต้องถอนตัวในการทดสอบที่เซปังนะครับ ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3ท่าน คนแรกเลยนะครับคนที่ล้มเป็นคนแรกแล้วก็ในช่วงของโค้งแรกนะครับนั่นก็คือ แชมป์โลก MotoGP 2024 คนล่าสุดเนี่ยนั่นก็คือฮอเฮมาตินนะครับฮอเฮมาตินได้ล้มเกิดอุบัติเหตุนะครับมีการส่ง ไปยังโรงพยาบาลท้องถิ่นในมาเลเซียนะครับแล้วก็ check down แล้วเนี่ยเบื้องต้นประกาศออกมาแล้วนะครับก็คือทางฮอเฮมาตินเนี่ย ต้องบิน กลับเพื่อไปรักษาตัวนะครับไปทำการผ่าตัด อันนี้ก็ต้องรอชมนะครับว่าฮอเฮมาตินเนี่ย จะ พักฟื้นร่างกาย ลงมา test drive ที่ไทยเราได้หรือเปล่านะครับ รายที่2นะครับคนที่2ที่ล้มพลาดล้มเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องได้รับการผ่าตัดนั่นก็คืออย่างราอูเฟร์นันเดสนะครับ จากทีม Trackhouse Racing นะครับ ก็ราอูก็ประสบอุบัติเหตุเหมือนกันต้องบินด่วนเพื่อกลับไปผ่าตัดนะครับ อย่างยุโรปเนาะ ก็เป็น2รายนะครับแล้วล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับเมื่อไม่ถึง1ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ประกาศเพิ่มอีก1ท่านนะครับนั่นก็คือ ดิจิ อันโตนิโอนะครับ ของทีม VR46 นะครับ Enduro เนาะ ดิจิก็ต้องได้รับการผ่าตัดเหมือนกันนะครับก็สรุปวันแรกมีคนล้มถึงขั้นจะต้องผ่าตัดเนี่ยแล้วก็ถอนตัวออกจากการแข่ง การทดสอบรถที่สนามเซปังมาเลเซียนะครับถึง3ท่านด้วยกันฮะโอ้โห ปีนี้ดุเดือดตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มสนามแรกยังไม่ทันเริ่มต้นฤดูกาลกันเลยทีเดียวเชียวครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็นำภาพบรรยากาศนะครับนักแข่งที่ทำการทดสอบในวันแรกมาฝากให้กับพี่ๆน้องๆให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าแต่ละค่ายแต่ละทีมเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมให้ดูนะครับพี่มาร์คมาเกรสในลุคของดูคาติเป็นยังไงบ้างนะครับปานเชสโกปานยาย่านะครับฟาบิโอคาตาโรที่ทำเวลาได้ดีที่สุดในวันแรกนะครับแล้วก็รวมถึงค่ายอื่นๆอย่างเปโดรคอสตานะครับค่าย KTM อ p ิเลียก็เดี๋ยวผมเอารูปมาฝากนะครับตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารของ MotoGP นะครับประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2025 ในการทดสอบรถที่สนามเซปังนะครับผมยังไงพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกนะครับยังมีอีก2วันเนาะผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเลยว่าแต่ละวันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ละวันใครทำเวลาเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็จะพยายามมาอัปเดตให้ทุกๆท่านได้ทราบได้ฟังกันนั่นเองครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับว่าทีมที่แต่ละท่านเชียร์เป็นยังไงบ้างนะครับเอากำลังใจช่วยกันนะครับแล้วก็รวมถึงเป็นกำลังใจให้นักบิดจากเมืองไทยของเราด้วยอย่างคุณก้องสมเกียรตินะครับวันนี้ผมประแทนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ